สาม คู่กับงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และชุดผ้าป่าก็มาครบมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ ไม่พูดเยอะดูที่ผลงาน ส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้นะครับ แนะนำเลยที่เดิมหรือใต้คอมเมนต์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวบอลทวีสามไม้นะครับ ไม้แรกเราจะพาไปเที่ยวบอลไทยเป็นคู่ระหว่างราชบุรี เอฟ ซี พบกับแบงค็อกยูไนเต็ดไม้แรกแนะนำไปราชบุรี เอฟ ซี ได้เลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ในบ้านตลอด สิบ เกม แพ้เพียง หนึ่ง เกม ชนะไป เก้า เกม ส่วนแบงค็อกนะครับ มีดีแค่อันดับเท่านั้น การเล่นเยือนเข้าขั้นแย่เลยทีเดียว เจ็ด เกมทุกรายการ ชนะเพียงเกมเดียวนะครับสำหรับแบงค็อกยูไนเต็ดส่วนไม้ที่สองนะครับเราจะพาไปเที่ยวโวเลนตัมพบกับเฟยนุชเฟยนุชแบกระยะทางแรงเกินไปนะครับ แต่ก็แนะนำไปได้เลยนะครับ เพราะเวโรตัมเล่นไม่ได้เรื่องเลยนะแปดเกมในบ้านแพ้รวดและ หก เกมก็แพ้ขาดอีกด้วยนะครับ แพ้ สามสี่ ลูกขึ้นไป ส่วนไม้ที่สามนะครับ เราจะพาไปเที่ยวลิเวอร์พูลพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลแบกแรงมากๆนะครับ บังคับให้ยิงสี่ลูกขึ้นไปไม่แนะนำนะครับ แนะนำไปเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดีกว่า เพราะว่า สิบห้า เกมในการเล่นเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้เกิน สาม ลูกมีเพียง สอง เกมนะครับ และที่สำคัญ หก เกมหลังในการเล่นเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ผลตอบแทนถึง หก เกมนะครับ แพ้ไป หนึ่ง เกม ส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้นะครับ แนะนำเลยที่ใต้โปรไฟล์หรือใต้คอมเมนต์ ไม่เน้นไม่ดี เราไม่ให้นะครับ เราให้แต่ตัวเน้น ไม่เชื่อท้าให้ลอง รับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ